หลังจากที่เราล้างหัวฉีดไปนะครับ ไฟมันอาจจะโชว์นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่า ปลั๊กตัวนี้มันโดนถอดไปนะครับ ดูนะครับ จะมีไฟโชว์นะครับ เปิดกุญแจแล้วจะมีไฟโชว์นะครับ เปิดกุญแจแล้วปั๊มติ๊กไม่ดังด้วยนะครับ ปั๊มติ๊กมันไม่ดังเพราะว่าหัวฉีดมันไม่มีไฟเลี้ยงนะครับ มันก็จะติดรหัสโชว์แบบนี้นะครับ12นะครับ กระพริบกระพริบยาว1กระพริบที2กลายเป็นรหัส12คือระบบหัวฉีดนะครับ1 1 2เป็นแบบนี้นะครับ ก็ปิดกุญแจก่อน วิธีแก้ปัญหาง่ายๆคือ ปิดกุญแจแล้วก็เสียบปลั๊กอันนี้เข้าที่เดิมให้แน่นนะครับ ปลั๊กหัวฉีดตัวนี้นะครับ เสียบเข้าที่เดิมให้แน่นแล้วก็ ปลั๊กตัวนี้นะครับ หันเขี้ยวขึ้นข้างบนนะครับปลดฝาออกด้วยนะครับ ปลดฝามันออกแล้วก็ หันเงี่ยงนะครับ มันจะมีเดือยอยู่มันจะมีเดือยแหลมๆอยู่ตรงนี้ตรงปลายเนี่ย เราหันขึ้น ด้านบนแล้วก็คู่ซ้ายนะครับ คู่ซ้ายนะครับ คู่ขวาอย่าไปยุ่งนะครับ เราหาสายไฟเสียบเข้าไปเลยนะครับ คู่ซ้าย ก็หาสายไฟเสียบคู่ซ้ายนะครับ ต้องเป็นคู่ซ้ายนะครับ อย่าคู่ขวานะครับ Honda ก็เกือบทุกรุ่นนะครับ ใช้คู่ซ้ายนะครับ ผมก็ จะใส่ไปแล้ว เห็นไหมเนี่ย ใส่คู่ซ้ายไปแล้วแล้วก็เปิดกุญแจนะครับ เปิดกุญแจแล้วก็ถอดขั้วใดขั้วหนึ่งออกมานะครับ แล้วก็เสียบยกนะครับ ถอดขั้วใดขั้วหนึ่งออกมานะครับ หนึ่งขั้วนะครับ แล้วก็เสียบยกให้ได้ภายในเวลา5 วินาทีนะครับ ผมจะ เอาตัวบนนี่ดีกว่า ง่ายดี เพราะว่าผมกดไว้แล้วกลัวมันหลุด เอาละครับ ผมจะเปิดกุญแจนะครับ1 2 3 4 5โอเค ผมเสียบยกทันภายในเวลา5 วินาทีนะครับ ผมเสียบ คืนได้ทันภายในเวลา5 วิ แล้วก็ สัญญาณตัวนี้มันจะกระพริบรัวๆนะครับ ก็แสดงบอกว่า มันลบได้แล้ว ผมยอมให้คุณลบ ประมาณนี้นะครับ ก็มันลบเสร็จแล้วก็โอเคนะครับ ปิดกุญแจ ปิดกุญแจได้เลย หลังจากปิดกุญแจแล้วก็ ดึงปลั๊กออกได้เลย ดึงสายไฟออกแล้วก็ ปิดจุกได้เลยนะครับ โอเคนะครับจบแล้ว จบแล้วนะครับไม่มีไฟโชว์แล้วนะครับเปิดกุญแจดู เปิดกุญแจปั๊มติ๊กทำงานแล้ว จากนั้น จบแล้วนะครับไม่มีไฟโชว์แล้ว นี่ครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากดูตามคลิปนี้คือทำได้เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ